สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมได้มาชมเสือหลวงพ่อเปิดอีกนะครับก็ความสวยก็ก็สวยนะครับมาดูครับความสวยนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ดูดูลูกตาดูตาครับความแบบหน้าตานี่ดุดันนะ,ะดูแบบนี้ดูแบบนี้นี่ดุดันนะอันนี้พบเปิดอ,อีกรุ่นนะน,นี้ดูตาเนื้อนะครับดูตาเนื้อดูตาเปล่า ชัดเจนนะมีรอยตะใบด้านล่างถ้าลอกเรียนนี่คงยากนะครับมาดูความครุกคระของของเนื้อนะเนี่ยความครุกคระของเนื้อนะจากการลห่อน่าจะจากการห่อนะ ถ้าโลกเรียนนี่ก็น่าจะยากเลยนะยวดูดูแบบขยายขยายไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าดูก่อนหรือว่าจะดูแบบตาเนื้อจะชัดกว่านะามาดูความความสวยของเนื้อผิวนะของเนื้อผิว นี่ครับอ่านี่อันนี้มือจะสั่นนะมือจะสัน่นมาดูเนื้อผิวอ,อ่นเนี้จะมือจะสั่นนะนี่ครับเนื้อผิวก็สวยงามเหลือเกินนี่ส่วนรอยตะใบก็ชัดเจนอยู่นะ รอยสบายนะครับถ้าดูตาเปล่าจะจะดีกว่านะดูตาเปล่าจะดีกว่าชัดเจนกว่าดูกล้องดูแบบซูมน่นะครับเนี่ยสวยไม่ต้องพูดถึงนะ ราคาไม่ต้องพูดนะเอาศรัทธ,ธาไปก่อนนะครับนะครับพี่น้องนะชมเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ